สวัสดีครับผมเพชรคนเดิมสวัสดีพี่น้องสู่ผู้สุขคนนะครับเด้อ มื้อนี้กับวันจันทร์ที่7พฤศจิกายน2565เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ โค้งสุดท้ายสิมาสรุปแนวทางลาวพัฒนาเนาะครับเนาะ11สำนักดังเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเอา เตรียมสมุดดินสอไว้จดได้พี่น้องเด้อกระสันกับแคปหน้าจอเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ก็มาเริ่มกันเลยเนาะครับท่านผู้ชมคนริมทางเนาะครับท่านผู้ชม คนริมทางงวดที่แล้วก็เข้า46ตรงๆเนาะครับเนาะมื้อวันศุกร์เข้า46ตรงๆเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้คือเป็นบนล่างนะครับบนล่างวิ่งรูด6กับ7นะครับเนาะบนล่างวิ่ง6กับ7เด้อครับเด้อ จับคู่ก็มี50 60 70 51 61 71 52 62 72นะครับเด้อส่วนตัวเน้นของเพิ่นก็61 71 62 72นะครับเด้ออันนี้คือเซียนริมทางเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเอาไปกันต่อเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ อันนี้ก็คือ ปู่07เนาะครับท่านผู้ชมปู่07เด้อครับเด้อ ปู่07บนวิ่งรูด8บนวิ่งรูด8เด้อครับเด้อ จับคู่ก็มี57 67 77เนาะครับท่านผู้ชม58 68 78ส่วนตัวเน้นก็57เฮ้ย5 58 68 78เด้อพี่น้องเด้อล่าง วิ่งรูด2กับ3ล่างวิ่งรูด2กับ3จับคู่ก็15 16 17 25 26 27 35 3 35 36 37เนาะครับท่านผู้ชมส่วนตัวเน้นก็เน้นติด3ติด2นะครับเด้อ ก็แคปหน้าจอนะครับเนาะ มักกะตามบ่มักกะผ่านได้เนาะครับเนาะ ต่อมาก็เซียนกรุงเทพเด้อพี่น้องเด้อ เซียนกรุงเทพบนวิ่งรูด5กับ6บนวิ่งรูด5กับ6เด้อครับเด้อ จับคู่บน57 67และก็77 58 68 78 59 69 79เก้าคู่เนาะครับท่านผู้ชมบนล่างเก้าคู่เนาะ ส่วนตัวเน้นก็57 67 58 68นะครับเด้ออันนี้บนเนาะครับเนาะล่างวิ่งรูด7กับ8ล่างวิ่งรูด7กับ8จับคู่75 85 95 76 86 96 77 87 97ส่วนตัวเน้นก็75 85 76 86นะพี่น้องเด้ออันนี้คือเซียนกรุงเทพเนาะครับเนาะ ไปกันต่อเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ อันนี้ของ เซียนอุดรนะครับท่านผู้ชมเซียนอุดรบนล่าง วิ่ง5กับ6บนล่างวิ่งละ5กับ6จับคู่51 6 3 5 4 6 6 57 67 59 69นะพี่น้องเด้อเพิ่นบ่มีตัวเน้นให้เนาะครับเนาะส่วนเลข3ตัวก็357 163 363 369 367 167 169นะครับเด้อ อันนี้ก็ของเซียนอุดรเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ปู่สมดี ปู่สมดีวิ่งลูดบนล่าง0กับ7เนาะครับเนาะ จับคู่ 30 05 34 07 45 93 40เนาะครับท่านผู้ชมเนาะส่วนตัวเน้นก็07ตัวกันตัวรองก็3005เนาะครับเนาะ ส่วนเลข3ตัว907ได้ครับเด้อปู่สมดี ลาวพัฒนา หลวงพี่ดาวดวงใหม่นะครับเด้อหลวงพี่ดาวดวงใหม่ บนวิ่งลูด9กับ3เน้นที่9จับคู่95 96 97 35 36 37เน้นบน95 96 97ล่างวิ่งลูด7กับ6 7กับ6เน้นที่7 7 6 7 7 7 8อันนี้ตัวเน้นนะครับตัวกันตัวรองก็คือ66 67 68เนาะครับเนาะของหลวงพี่ดาวดวงใหม่ อันนี้ก็คือของ เพชรพารวยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเพชรพารวย ก็มี41 42 45 51 52 57 61 62 72เนาะครับเนาะวิ่งรูด4กับ1เน้นที่4นะครับเด้อ ส่วนตัวเน้นก็เน้นติด4เนาะครับเนาะก็41 42 45นะครับเด้อ ต่อมาก็เซียนหนองคายเนาะครับท่านผู้ชม บนวิ่งรูด4บนวิ่งรูด4จับคู่41เอ้ย40 41 42 43 49เน้น40 41 49นะครับเด้อล่างวิ่งรูด7ล่างวิ่งรูด7จับคู่70 71 72 73 79เน้น73 79 72นะครับเด้อ ต่อมาพ่อแต้มตำลาวนะครับเด้อ พ่อแต้มตำลาว พ่อแต้มตำลาววิ่งรูด7กับ8วิ่งรูด7กับ8หลัก10 7 8 9หลักหน่วย3 4 5จับคู่9 3 9 4 9 5 83 84 85 73 74 75เนาะครับเนาะส่วนตัวเน้นก็เน้นติด8ติด8ติด8ติด7เด้อพี่น้องเด้อ83 84 85 73 74 75เนาะครับเนาะของพ่อแต้มเนาะครับเนาะ ปู40ก็วิ่งลูดบนล่าง6กับ7เน้นที่7 6กับ7เน้นที่7นะครับเด้อ จับคู่กับ17 16 47 46 97 96เน้น17เม็ดเดียวโคโลตัวกันตัวรองก็คือ16ปู45เลขติดเลขวิน เลขติดเลขวินก็2571นะครับเนาะจับคู่ก็มี252 2527 51 57 71ส่วนตัวเน้นก็27 71นะครับเด้อ ส่วนเลข3ตัวก็257 571 751ตัวกันตัวรองนะครับเนาะ ตัวเน้นก็คือ257 571นะครับเด้อ เมื่อแรกใน สองทุ่มครึ่งขอให้ท่านผู้ชมโชคๆกันมาเรื่อยๆเฮงนะครับเด้อก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้เพชรคนเดิมนะครับเนาะให้มีกำลังใจให้คลิปต่อไปนะครับเนาะเมื่อแรก สองทุ่มครึ่งขอให้ท่านผู้ชมโชคๆกันมาเรื่อยๆเฮงนะครับเด้อ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เพชรคนเดิมนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม